ยินข่าวข่อยเห็นในคลิปบบุญหั่นนะ
โดย
คือว่าเจ้าสิยกที่หน้าที่ดินให้ลูกชายใช่บ่
อ๋อบัดตายพุ่น
โอ้ยเนาะ
บัดตายพุ่น
อ๋อบัดตายบ่
แม่น
โอ้ กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสู่คนเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทองบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ฮอดมื้อฮอดยามที่เฮาสิขึ้นเหนือพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเอ้ยกำลังเตรียมเครื่องเตรียมของกับ พี่น้องเอ้ย ทีมงานเพิ่นก็ออกไปเบิดแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
เมียนเข้าก่อนพี่น้องเอ้ย
อืมเอาเข้า อ่าทับๆกันตั้งขึ้นก็ได้อาจารย์เลย เออนั่นละ อืม โอเคพี่น้องเอ้ย แล้วก็มาม่ามาม่าเลี้ยงอีกแถวหนึ่งเนาะ
เกลือละเอียด
อ่าเกลือก็ซ้อนกันขึ้นแถวหนึ่งแหละอาจารย์ รถก็สีหกๆในหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ของบ่เสียของเลย
ฮะ อ่าในใดก็ได้ดอกเนาะ
บ่ได้หลายปานใดแล้ววะ
บ่ห้าแพ็คหนึ่ง อ้าวมีหอมม่วงบาท
อ่ะม่วงอีก
เออไปกินสมทางพอดีเลย
ง่วงนอนมากินเนาะ
อ่า เพราะว่าเขาสิเอาปลากระป๋องขึ้นอีกพี่น้องเลยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวทั้งอาจารย์เพิ่นก็จะไปซื้อเครื่องซื้อของอีกอยู่
มีอยู่แล้วพี่น้องเนาะของผู้ใหญ่ใจดีเลย
อ่าแม่ มี เลี้ยงขังนี่ก็ได้อาจารย์
ทางนี้บ่
แม่นแม่น อ่า
ม่วงเลยเอาเอาเอามาใต้
ป้าไปเจให้ละ มา
จักหน่อยมันมีของมากนะเจ้าสิ
เออ
ยัดนี่ก็ได้หรอวะ
โดยยัดชะโลดยัดชะโลด
ข้อยก็มีอยู่ได้สามลังก็ได้ข้อย
บ่ อ๋อโทษพี่น้องเลย
สามลังสามเจ็ดน้อยนะสามลังใหญ่
<laughs>
เข้านี่ก็ได้บ่
อ่า ได้ได้ได้โอเค มาปลากระป๋องขึ้นบัดนี้ ของอาจารย์บ่มีบ่ปลากระป๋อง
อยากได้อยู่ปากกระป๋อง
บุ่มอันน่ะ
งบข่อยจะพออยู่บ่
เพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่ได้สั่งบ่
ข่อยแล้วอยากได้เอง
โอ้ จังว่าอันน่ะเพิ่นสั่งก็ไปให้เอื้อย
ไปเผื่อก็เป็นหยัง
ไปให้เอื้อยจัน เนาะ อ่า มาพี่น้องเอ้ยมาเอาปลากระป๋องก่อนบาดนี้เนาะ อ่าพี่น้องเอ้ย
จากลัง
มาอ่าเดี๋ยวอาจารย์จับกล้องให้ค่อยนี่เดี๋ยวก็สิยกเองก็ได้ เอ้ย
ของแม่เองว่า
<laughs>
เอาเข้ามาใหม่บ่ใส่นี่
แม่นสองร้อย
เข้ามาใหม่สองร้อย
ของบ่จันเพิ่นสั่งสองลังพี่น้องแต่ตัวนี้มันสิเป็นแพ็กซีนแบบนี้อาจารย์เลย
โอ้
อ่า
สิบแพ็คบ่
แม่อันน่ะ
สิบ
คิดป่องแพ็คหนึ่ง
อืม
แต่ว่านี่ตัวเก่านี่ท่านได้แพ็กซีนเอาไปเจจะเอาไปขายเอาตัวนี้
เดี๋ยวว่าเอาอันนั้นแล้วเนาะ
แม่
เข้านำบ่
ฮะเขาก็จะเอาไปให้ให้เอื้อยจันโซะหนึ่งอ่า
พี่น้องมาอุดหนุนใส่เลย
โดยคุณหนุ่มเจ้าเตียงนี่เด้อพี่น้องเด้อ
ซอยๆเราเขาเราเขามาใหม่เขา
โดยสองร้อยลัง
สองร้อยลังพี่น้อง
นี่เด้เพื่อน
ได้
จานเกลือเขายังมีอยู่จะเอาจะหาทงบ่
ได้ได้ได้เอาแล้ว
เออ มีก็มีได้นี่สองแก๊ส
เอาเอามาสองแก๊สไปซื้อเอาอีกกันแก๊สหนึ่งเพิ่ม
อันนี้นี่ก็ได้นี่
นี่เนาะพอดีเลย
แบ่งกันนี่ก็ได้เออ
อ่า
มีแต่ซื้อแต่พวกน้ำปรุงน้ำปลา
แม่นแม่น
อ่า
เป็นงวดเนี่ยบารมีบ่
บ่มีก็เปิดร้านค้าก่อนนี่ว่ากัน
มัน
มันก็บ่ครบปานใด
ก็เรียกว่าแบบเปิดเปิดนี่เอาอยู่อ่าน้ำเบาเตียงเลยบ่ต้องไปเอาทางไหนนะพี่น้อง
แม่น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 
แต่ตอนนี้
อืม
เพิ่นว่ามีแต่ปลากระป๋องอยู่
แม่น
รักสมุน
ฮะ
จากลัก
สิเอาไปหนึ่งสองประจันสองของข่อยสาม
อืม
อืมแล้วเพื่อเพื่อว่าของเจ้าจะได้อีก
เพื่อไว้
อืม
เพื่อเงินเพื่อเนื้อเพื่อชื่อครับ
จะเอาไปเอาไปพี่น้องเลยเดี๋ยวขายเบิดรถหาเงินที่แทนเพิ่นก็บ่มี
ได้อยู่บ่กับไรอ่ะ
บ่ได้แล้วอาจารย์
เนาะ
ได้น้อยๆเลยก็เฮา
ได้เล็กน้อยบ่
ตัวเฮาเอาแจกนี่แหละมันเบิดแหละ
มีแต่เอา
สมมุติเฮาแกะแกะแจกมือล้างมือได้ก็เบิดไป
อืมแต่ว่าเพิ่นก็เอาไปแจกพี่น้องเลย
โอ้บอลี่ก็มาแล้ว
โดย
โอ้ย
ออกไปทางใดมื้อนี้
ไปแถวๆนี้แหละ
อ๋อไม่ได้ใกล้ๆนี่เนาะ
โดยได้แล้วเหรอพ่อ
ยังเอาเข่ากระสอบนึง
เข้าอีกสอง
เบิดแล้วพอละออกเดิน
อืม
จะไปซื้อเครื่องอาจารย์อีกอึ๊บ
คือครอบครัวที่ผัวตีปากแตกแล้ว
โอ้ให้เขาอาจารย์ได้แหละ
ออกก่อน
ก่อนแล้วไปก่อนแล้วเนาะอืม
ออกท่าละ
โดย
ยังเหลือวันนั้นพอได้ฮะมาม่านะมาม่ากับเพื่อนครับ
ไป อ่า
นี่
เออ ใจก็อยากได้เป็นแพ็คผมไปจัก
ฮะ
แพ็คหนึ่งเท่าไหร่เกลือ
สามสิบพัน
เอาเอาแพ็คหนึ่ง
เอาแพ็คเลย
เอาไปแพ็คแล้ว
จัดไปจัดไป นี่ข่อยก็จะเอาไปข่อยจะเอาไปเจก
แต่ก็เจ้ากินจนแบบเป็นปีอยู่นะ
เป็นโรคไตเลยบ่
โอ้เนาะ นี่เนาะ ละลาย
อ๋อโรคไตได้
เกลือไปเลย
กินอะไรก็ได้
ไปมาก็ล้นคือเก่าแล้วเนาะ
เกลือรับสี
คือสิบ่นั่นติ
ฮะ
คือสิบ่มีหักเต็มคือเก่า
โอ้ของจานก็ ผ้าห่มผ้าแพรหม้อแหกใส่กระปุกเข้าอีกสองกระสอบ
อื
อ้าวโธ่
ม โดยโดย
คิดว่าสิบ่ล้างก็ล้างอีกครับ
เต็ม
เต็ม
อันเนี้ยคือเก่า
ไปจักคนนั่นน่ะรอบนี้
ไปพี่น้องเอ้ย
ไป
เบาบุญ เบาเสียงลุงเฮิมเบาจัน เบายาว
เจ็ดคน
อาจารย์ แม่ อาจารย์เล่าปะเตียง เจ็ดคนรอบนี้ พี่น้องเอ้ยเพิ่มขึ้น <laughs> คือเก่าเออบ่แม่นเนาะแต่ก่อนนั้นแปดคน
ตอนนั้นแปดบาสี
อ่า แม่
ก่อนมีบาซีไปนำเนาะแล้วก็บาบุญ
เด้ แม่น
บ่สีกับบ่บุญสารวัตร
นี่บาบุญสารวัตร
อืม
อืม
รอบนี้
นั่นเป็นเก้าเนาะไปนะ
อ่า
อืม
รอบนี้ก็บ่บุญสารวัตรไปส่งเครื่อง
เพิ่นบ่ได้ไปนำเฮาเนาะ
เพราะว่าเพิ่นเป็น
เชลบ่
เอ่อเป็นเซลล์ขายเครื่องขายของ
<laughs>
ไปกับ
ไปคนเดียวมื้อนี้
อื
อ๋อสายเดียวบ่มัน
ม
โดย
เออภรรยายุทธบ่
เพิ่นทำความสะอาดบ้านเฮือนเพิ่นหลายมื้อเลย
ไปจ้ะ
ไปแต่เนาะ
พี่น้องเลยเนาะ
ไปแล้วเดินทางปลอดภัยซั่นน่ะเด้อ
โดยโดยโดยขอบใจ
อ่าโดยโดย
โดยโดยโดย
หลายๆ
ไปเดินทาง
บ่รีบออกขอโตก่อนพี่น้องเอ้ยโดย
อ่า
ไปเนาะ
โดยเนาะ
ไปพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ปั๊มปตทพุ่นเลยเนาะ
โดย
อ่าพอดีเขาก็ออกไปนัดหมายกันอยู่พุ่นบ่จบบ่จัน
เจอกันจะพูดแล้วเนาะ
แม่นเพิ่นก็ อ่า ออกไปถ่ายอยู่พุ่นพี่น้องเลยไปเดี๋ยวออกไป อ่าเบิ่งอยู่พุ่นว่ามีไผไปนำเนี่ยพี่น้องเลยเนาะ
โดย
อ่าเดินทางไปนำกันบัดนี้
ไปกันเลยเนาะ
อ่ามาพี่น้องเลยมาฮอดปั๊มปตทเป็นที่เรียบร้อยบาด จุดนัดหมายจุดนัดพบ คือเก่าคือเดิม เนาะ อ่าโธ่ ใส่ไล่บ่ มีไผนี่เด้มื้อนี้เนาะ
เสียหลายบ่
โอ้
โอ้บอลีกับมาฮอดที่ไหนแล้ว
อ่า เอามีแต่เบาลีเนาะ
ซุมนั้นไปใส่เบิดเลย
จังหวะป่านนี้พี่น้องเอ้ย อ่า
คือเจ้าไปทางไหนนี่ก็บ่เห็น
ออกไปเลยบ่เนาะ
จังไดเด้อ
ดูว่าจังได
ต้องต้อง โทรถามกับเจ้าก่อนเนาะ
เดี๋ยวโทรถามก่อน โอเค
นะจอดรถก่อนค่ะ
คือว่าพากันลังเซลๆออกมาอยู่เนาะ
เออ แม่น
อ่ะถามเพิ่นก่อนแป๊บนึง
เอาๆๆ
อ่าไปพี่น้องเอ้ยมาเติมลมก่อนวันนี้ระหว่างท่า สบายดี กินข้าวกับหยังเนาะนี่เนาะ
โอ้ยนี่เด้
โอ้ อ่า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 อยากเพิ่มลมไหมนะ
โอ้ลมเฮามันบ่ได้ได้มันลมบ่เต็มร้อยว่าซั่นซะลมมันบ่ร้อยมื้อนี้ค่ะ
โอ้ ลมมันบ่ร้อย
แม่น
เฮ็ดได้ใช่บัดนี้ได้ห้าสิบก็ได้บ่
ก็บ่ได้ได้เติมมันบ่ถึงที่มันสิดูดลมจะออก
<laughs> โอ้โดยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังอืม
ต้องกินข้าว
กินข้าวกับอีช้างอ่ะน่ะเนาะเอาบ่ปลากระป๋องนี่ <laughs> บ่ได้ชิมแล้วให้กินดีๆนี่แหละอึ๊บลมขาดขาดกันเคินช่วงนี้เนาะ
แม่
อ่ะเอ้ยอ่ะ
มันมันบ่อยากอันนั้นปานใด
โดยโดยอ่ะไปชิมลงเบิ่ง
ใจหลายๆเด้อ
โดยอึ๊บอืม
เอามีพี่น้องขายเหรอ
<laughs>
ขายปลากระป๋องอันนี้ค่ะ
บ่
แม่ห้านพี่น้องอยู่ทางบ้านพีนค่ะจะขายที่การปลากระป๋อง
ของบ่เตียงทอง
โอ
แม่
้ <laughs> ไปฉันก็ได้อยู่ดอก
ใจหลายๆ
โดยโดยลมเบิดพี่น้องเลย
ป้ากันเนาะ
โอเคพี่น้องเอ้ยเฮาก็มาต่อห้านขายไฟโซลาร์เซลล์บัดนี้บ่เตียงสิซื้อไฟโซลาร์เซลล์ไปให้เราดอกเนาะเพราะว่าหลายคนก็ทางอาจารย์เฮาก็ซื้อที่นอนหมอนมุ้งไปให้เราอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าโอ้ยพี่น้องเอ้ยเพิ่นเปิดเพลงเนาะบ่เตียงอาจจะบ่ได้ถ่ายคลิปตอนซื้อให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ยบ่แม่นเพิ่นถ่ายคลิปเพิ่นเปิดเพลงเนาะพี่น้องเนาะโอ้ย
เพลงมีลิขสิทธิ์ซ้ำ
มีลิขสิทธิ์พร้อมในเพลงไทยนี่เว้าผิดเว้าถูกเดี๋ยวลิ้นพันกันนะพี่น้องเอ้ยหิวข้าวไปต้องไปซื้อก่อนไปพี่น้องเอ้ยตัดภาพมาต่ออยู่ปั๊มปตทบัดนี้อ่าพี่พี่น้องเอ้ยจะมีไผมาเนี่ยตอนนี้เนาะปาโธใช่เด้เบิ่งก่อนคืออ่าพี่พี่น้องเอ้ยของบ่าวจันนี่ของบ่เสียงเนาะโอ้บ่าวยาวก็ไปรอบนี้สบายดีบ่าวยาวโอ้ไปน้ำมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
แขกแขกอยู่
หึ
ถามมึงด้วย
สบายดี
แขกอยู่เด้
อ่า
รอบใหม่บ่
รอบไหม
ต่อแล้วเนาะ
รอบเก่าหั่นแหล้วยังทันได้จบอยู่กันแต่เช้านี่
แต่เศร้าอยู่
อ่าสบายดีลุง
ถ่าไปถ่าเจ้าจะเฮิงเลย
เฮ้ย หึ
จบคลิปแหละ
เอ้าเพื่ออาจารย์ชื่อหมอเหกเชกปุ
ซื้อนั่นเด้ไปให้ปัวตีปากแตก
<laughs>
บ่เตะบ่เนาะบ่เต้ก็ยังซื้อผ้าให้เรา
<laughs>
โอ้ยไปเฮ็ด
อ๋ออย่าไปเฮ็ดไปไปไปต้ม
แต่ว่าเชีย
อย่าไปเฮ็ดได้นี่
อ้าวคอยไปซื้อผ้าเจ้าไปซื้อมีด <laughs> เจ้าของไปซื้อมีด
ของข่อยมีดซองดวง
<laughs>
แหลมบ่อะไรเป็นแหลมบ่ไหว
แหลมแล้วมี
โอ
เนาะ
ตัวแหลมมีตัว
ยาช้าตัวเราเอาไว้ในรถเด้อบ่ต้องมอบไว้แล้วเลย
้ย
เนาะ
อืม
สนับสนุนในเพิ่นขาย
อันตราย
บ่เห็นแต่หึงคือตุ้ยขึ้นเนาะบ่ลาว
กันบ่ได้ได้พี่น้อง
อืม
พอดีเรื่องลงเยอะ
ฮะ
มันจะเป็นโรคตับบ่
บ่อันนี้ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใครนะ
ใกล้สิรวยแล้วใกล้
ใกล้จะเป็นของ
ใกล้จะเป็นของคู่หรือเปล่า
สิรวยแล้ว
สำหรับค่อยดีขึ้นในใดนี่น่ะ
เนาะว่าแล้ว เมื่อกี้ตุ้ยนึง
แย่บ่ได้เห็นกันแต่โดนตื่นเลยเนาะ
บ่เลย เราบ่ตุนคือตุ้ยขึ้นเนาะ
แล้วค่อยดีขึ้นในใด
อื
แต่ล่ะเธอเห็นหน้าสีชมพูเก่านี่เนาะ
ม มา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 บ่บ่ยาว ไปถามในนิดนึง
อย่างเนาะ
นั่งในนิดนึงนะบ่ได้เจอกันแต่เฮิงเติบแล้วบางคน
บ่เนาะ
คือสิพิเศษแท้บัดนี้
อืมไปถามในนิดนึง
ข่อยนักแต่ก็บ่ได้ใช้จับมือมัดจึง
โอ้ยของเท่ได้นี่ฮะ
เห็นเอาได้
เสียสู่ชีวิต
เสื้อเสื้อสี
จับมือยังไม่ได้ต่อ
บ่ค่อยค่อยได้ยินข่าวค่อยเห็นในคลิปบบุญฮะนะ
โดย
คือว่าเจ้าที่ยกที่หน้าที่ดินให้ลูกชายใช่บ่
อ๋อบัดตายพุ่น
โอ้ยเนาะ
บัดตายพุ่น
อ๋อมันตายบ่
แม่น
อ๋อ
นึกว่ามันฮ้อนนี่เนาะ
ทีนี้มายกให้เลยใช่ดอก
บ
ว่าปั้นแน่ยก่ให้ลูกชาย
อ
ก็คือเข้ามาอย่างไรก็คือ
ได้บ่แม่น
ืม
ต้องเป็นของเพิ่นอยู่ได้ล่ะเนาะแม่น
อ๋อเช่น เช่นอันน่ะ
ใบตะดินมันยัง
เอ่อ
ยัง
ยังทันได้แยกเนาะโอ้ยังทันได้แยก
ยัง บ่บุญบ่บ่ไปก่อนซื่อๆนะ
โอ้ยบ่าวบุญ เห็นในคลิปเพิ่นว่าโอ้บ่ยาวยกที่ดินให้น้องสาธิตว่ะ
สาธิต อ๋อ
โดย
เว้าเองไงนี่นะ
อ๋อเว้าเองเออเองบ่
อ้าวก็บ่ได้เว้าเองแต่ว่า
แต่แต่ก็ยกให้เพิ่นนั่นล่ะบัดตายเพิ่นก็เว้าอยู่ในคลิปนะ
อื ม บ่ตาย อ๋อถ้าบ่ตายก็ยังเป็นของบ่ยาวอยู่
แม่นถ้าบ่ตายก็ยังเป็นของหมอยาวอยู่
เฮ็ด อา
เอาไง่ยังบ่ทันถึงเวลา
อ่าอ่าอ่า
โดย
บ่ตายก็บ่แม่นว่าบ่ให้ก็บ่แม่นเด้เนาะอันเพิ่นมีลูกมีเมียก็ต้องปันให้เพิ่น
อื
แต่ก็
ม
อาจสิตกเป็นของเพิ่นนั่นล่ะ
อืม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 
มื้อต่อไปก็เนาะแม่นหยังอัน
แนวมันแหละ
มีไผกินแล้วบ่กาแฟ
บ่เว้าบ่คักปานใดเด้อันเดียวนึงเลย
ข่อยก็บ่กล้ากินแล้วผู้เอามาอันเดียวเนาะ
เจ้ามาให้ไผเดี๋ยวนี้
เจ้าให้ไผเจ้าให้ไผ บ่ไปหยังบ่ไปหยังข่อยไปกินอันนั้นกระป๋องก็ได้ลุงเอ้ยเพราะว่ามัน
มาสั่นกับบ่ยาวจ้ะ
เออให้บ่ยาวก็ได้อะ
บ่บ่ยาวน่ะมีแล้วบ่
บ่ยาว
อ่า
เตียงก็ได้ได้บ่
ก็จะเอาบ่เตียงก็ได้เอา
อันน่ะยังบ่วิดข่อยคือเก่าอยู่
บ่ยาวถือไว้แล้ว
กาแฟอ่ะข่อยข้อพานของข่อยขอยบ่ได้กิน
โอ ขอบขอบใจขอบใจ
เพราะว่าข้อยกินบ่ได้บ่แม่นหยังดอกข้อยกินบ่ได้
อืม
อ๋อการกินบ่ได้
ดอก
กินบ่ได้แล้วบ่เดี๋ยวนี้ฮะ
บ่แพ้กาแฟ
อ้าวเป็นยังเลย
มีแนวมากูกาแฟซุมื้อนี่น่ะ
อ๋
อ๋อ
สตรอเบอรี่ปั่นบ่น้ำบัก
อ อ๋
โอ้
จงลิ้นจี่ใครแน่
อ ไปบานๆไปได้
น่ะ
อ๋อเพิ่นหวานแน่
บัดนี้น่ะ
หน้าสีชมพูได้เลยนี่
ไปไปลิ้มบ่ลอยแล้วลุงบัดนี้เอาไปมาจะเป็นเกย์เป็นยังไปเลยไม่ใช่
คืออยู่นะ
เมื่อยดิ
หน้าแล้วมาขาวเลย
ชมพู่ว่าล่ะน่ะ
หน้าสีชมพูนะ
หน้าสีชมพูแล้วบ่ได้เฮ็ดหยังเลย
โอ้ตากแดดได้
บ่ได้ตากแดดเด้ อันครีมเพิ่นเลย
อืม
อ่า
เมื่อแรกก็ลุงกันมีแนวของดอกของดีมาแบ่งกันนะกว่านี่เฮ็ด
หน้าข่อยยังดำอยู่
อะไร
เฮ็ดชุ่มแท้นี่เนาะ
มีข่อยกับบ่เสียงใส่แต่เลย
บ้านใกล้เรือนเคียงเฮ็ดไปชี้ยาได้เจ้า
ว้าย
ไฟใหม่หลายเฮือนอะไร
ว่าหน้าหน้าดีขึ้นดีบ่
ไอ้ลีลุงก็สิตัวใจหยัง
สีชมพูขึ้น
ดีขึ้นบ่
หน้าขาว
หน้าขาวขึ้น
สีชมพูต้องให้กับสาวสิบห้า
ครีมอ่าลุงสั่งน้ำปลาบุญ
บ่
แม่น
เอามาใส่เลยกว่า
แต่ว่าลุงเคยใช้ยุงเทพคุณใช้มาหลายปีแล้ว
นี่นี่นี่มานี่
แต่ว่าอยู่ลาว
ครีมมันนั่นบ่
ใส่เลยเนี่ย
ครีมมันทุกเขาเมียข่อยใช้เห็นบ่
ยันแม่นมาจักยันแม่นเดียวกันมาจัก
โอ้
ไอ้น่ะสีชมพูเด้ครีมนั่นน่ะ
เพิ่นให้ข่อยใช้อยู่แต่ข่อยหังบ่ได้ใช้
บ่ครีมมันเป็นสีชมพู
นั่น หมายความว่าเจ้าเจอแล้วแต่เจ้ามองข้าม
บ่ได้มองข้ามข่อยนั่น
บ่ง่ายเฮาบ่ได้
เป็นคนขี้คร้าน
ข้านทาง
บ่มักทาบ่มักหยังบ่มักซำนี่นะบ่มักมะยอกมะแยกหั้นนะ
แม่นแม่นแม่นเอาที่ฉันทา
ตื่นมามันไปเนาะแต่บ่ยังบ่
โดยโดย มันมันมันก็หลายขั้น
อืม
ได้แพ้
ตอนอยู่
อืมได้ได้
แต่มันก็เฮ็ดให้หน้าเฮาดีกัน
เอ้
เอาโอเคพี่น้องเอ้ย
ยอมบ่
ป้า
ยอมยอม
โอ้ยอ่ะโอเคพี่น้องอย่ามาต่อเรื่องบ่าวยาว
อย่างแนวว่าได้
นี่สรุปเลยแม่นเจ้าบ่ตายนี่
บ่ได้
ยังบ่ได้แหน่
บ่ในนี่นะบ่บ่โดนเนาะ
บ่โดนหรอกก็จะน้องชาทิตใหญ่นี่เวิง
โอ้ บ่ให้ดอกสาว
วางแผนรถ
เออ
ยังไงน่ะคืออยู่ฝั่งไทยเพิ่นเล่นหนังอยู่เด้
ขาบ่
อ่า
ขาผู้สมบัติบ่
แม่นฮุบสมบัติเด้เนาะ
เราสิบ่โดนดอกนะ
อ่าเพิ่นเพิ่นเซ็นไว้เด้อเด้ซะ
ขาแล้วแต่บาลานมันบอกว่ามันขากับบ่ได้ขาแต่ข่อยขาลุงนำเหรอ
อืมฮะ
อ้าวลุงก็บ่ได้มีลูก
ฮะ
เออเอาบ่งเดียวเลย
อ้าวบ่มีมันมันเออส่วนถ้าลุงบุญนี่ก็สิสิตกเป็นของไผนี่เนาะ
โฮมเลย
อาจจะตกของ
เมีย
ของเมีย
อ้าวบ่ทั้งทั้ง
ของ
เมียก็ตายวะ
เทื่อทั้งเทื่อ
เอาเมียกระต่าย
ทั้งผัวทั้งเมียนะเออตกเป็นของไผบัดนี้
เออตายทั้งหมดทั้งเมีย
ฮะ
เออเนาะจังฮู้เนาะพี่น้องเนาะ
อ่า
เออ
อ่า
อืม
ถามว่า ถึงจุดนั้นก่อน
น่ะ
อ่าบ่ได้มันก็ต้องคุยกันนี่ถึง
เจ้าตายเลยเจ้าตายเลยเจ้าจะถึงที่นั่นไหน
เอ่อถึงจุดนั้นน่ะจะเว่าบ่ได้เด้อบ่บุญ เนาะเออเจ้าไผสิมาบอกจะว่าอันนี้เจ้าข่อยให้ผู้นั้นผู้นี้
คือว่าถึงจุดนั้นคืออ่ามีผู้มาเบิ่งตอนเฮาใกล้ตายเนาะ
บอกเอาเถอะปั๊มตายเลยเด้ซะ
ก็ตายปั๊บ มึงเตรียมบ่ได้ซ้อมใจดิ
ถึงจะรถชนปังเลยเด้ซะ
ก็บ่เป็นของไผ
ฮะ
เพราะว่าเฮาก็สิเป็นของเมียคือเก่า
เป็นนะของ
หมดแล้วว่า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 พื้นมันเฮาจังฮู้เป็นความฮู้นะเนาะว่ามัน
บ่เดี๋ยวบ่อยากให้ลาน
มัน
ตกตก
เนาะ
ก็ต้องเป็นของ
ตกเป็นของพี่น้องบ่หรือ
พี่น้องอยู่แล้วตัวนี้เนาะ
อ่า อ่า
อืม
ต้องเป็นของเมียก่อนจึงได้เป็นของพี่น้อง
เอออันนั้นน่ะถึกเราว่าก็ถึกอ่าแต่ว่าบ่พื้น
อ่า
เอาว่าไว้สมมติว่าไปเบิดสองอะนะ
สมมุติน่ะนะ บ่อยู่บ่ชองหั่นนะบ่บุญ
ไปเบิดสองก็ต้องเป็นของอ่าญาติพี่น้องอะนะเนาะแต่
เนี่ยพี่น้อง
อืม
บ่ฮู้ว่าของไผแต่ว่า
เจ้าก็บ่อยากเว้ากระซิบกระซับทั้งหน่อยบ่พอได้คลิปก็เป็นหลักฐานไว้ เผื่อคนบ่ได้บ่นอน
เห็นบ่เราใกล้บ่
เดาๆเอาก็ได้
อัดคลิปไว้
เอออันนี้ไปเบิ่งในคลิปนี่เนาะให้ผู้นั้นผู้นี้นะ
ยังยังตอนนี้นะแต่ว่า
ยังยังบ่ตายง่ายดอกเนาะ
อ่ายังแน่นอน ตอนนี้ก็ยังบ่เป็นของไผตอนนี้ก็ได้
โอเค โอเคโอเคโอเคพี่น้องเอ้ย นะบ่ยาวก็ อ่าหายข้อข้องใจแล้วบัดนี้เนาะ
โดยค่อยบ่ตายก็ยังบ่ให้ดอก
อืม
ลูกอะไร
มันเป็นของเจ้าเนาะ
แม่นมึงเตือมอบให้ลูกไปได้ลูกไปขายก็มีเด้บัดใหญ่มาน่ะ
อืม อืม อ้าวก็เรื่องของเขาแล้วนะบ่ยาว
ไม่เลยเนาะ
บ่
ให้ช่างว่าให้
มึงเตือไปขาย มั่วซั่วก็บ่ได้ได้เลยเนาะ
อ้าวไผสิจักเนาะ
ให้ให้ให้เฮาเข้าก็
คำ
เฮาก็แนะนำแนะนำเพิ่น
หาสิได้เมื่อวานซื้อนี่สิ
คำว่าให้
ก็ได้เนาะแนะนำว่า
หาสิได้อุ่นๆบ้านอุ่นนึง
เก็บไว้ให้ลูกให้เต้า
เก็บเป็นที่ทรงเจ้าของก็ยังอุ่นๆอยู่นะ
อืม อืมอืมอืม
อ่าทำมาหากินต่อไป
เอาสิก็ได้บ่ยาว
เลย
ความคิดของข่อยน่ะ บัดเพิ่นเอาเมีย บัดเพิ่นได้ลูกได้เมียมาแหละถือว่าถ้าเพิ่นบ่มีหยังน่ะ มอบให้เพิ่นไปเฮ็ดเฮ็ดกับลูกกับเมียเพิ่นกิน
โดย
อ่าประมาณนั้นสิดีกว่า
กะสิแม่น ข่อยได้สับมัน
หืม
ได้แต่เจ้าแล้วนะเจ้าจะตายกันไม่จะเท่าหรอก
เจ้าก็หากินแควข้างข้างทางก็ได้
เนาะ กระป๋องหมูกระป๋องเบียร์ก็ว่าไปเลยเนาะเดียว
ลูกก็พอเลยเด้
ได้อยู่ดอกใหญ่เด้อหากินหยังก็ได้ดอกใหญ่เนี่ยเนาะ
กินยาแถวริมถนนก็ได้
อ่า
มีมีสำนีบ่ฮะอันทีมเฮามื้อนี้
เด้อ หืม
ไปกันแค่นี้บ่ มี
โอ้ยไปหลายแล้วบ้านพักเต็ม
อ๋อ
เอา
สองสี่หกเจ็ดคนนี่ได้นี่
อืม อืมเจ็ดคนแล้วนี่กันเลย
รอบที่แล้วเป็ดบ่
เราที่เรียกแปด ขาดบาบุญ
ใช้รถคือมีแต่อันบางเปล่าแท้แต่ละคน
สารวัน ฮะเบิ่งแล้วของข่อยบ่ได้ว่างเด้อ
บ่
เต็มเลย
เต็มแล้วของข่อยอะยังบ่ได้พออาจารย์จะไปดึกอีกข่าวชานช่องกระสอบอีกบ่ได้ยอม
ร้อยโล
ยังอีกบ่ได้เบิดบ่ได้จบ
บ่
อ๋อโธ่ ไปซะพี่น้องไปเดินทางไปน้ำกันบัดนี้เนาะอ่าพี่น้องเอ้ยหากินข้าวกินน้ำก่อนกินข้าวกินน้ำเบิดระบ่
โดยโดย
สบายดีพี่น้อง
แต่ละคน อื
โดย
กินแต่เช้าบ่หิวเลยเด้
ม เปิดบ่เตียงยังบ่ได้กินเลยแต่เช้าก็ตื่นมาโดดอาบน้ำ
รอบสองได้ข่อยนี่
จับ
มีเยอะมีเจียวพริกอยู่บ่
จับผ้าขาวม้ามาเลย
บ่บุญตำเจียวมานำงบบ่
อยู่เลย
โอ้ยคักแล้วคักแล้วเดี๋ยว
มี
มีบ่ข้าวจ้ะ
เดี๋ยวค่อยไปก็น่าจะแป๊บนึง
เอาบ่มีแต่ว่ามีแต่เจียว
อ่า
โดยพี่น้องเอ้ย
อ่า อ่ะโอเค เนาะอ่าบ่ยาวข้าวอยากไปแท้นี่ก็เห็นบ่ได้ขึ้นแต่โดนโดนห่าวแท้
อ้าวลองๆ
โอ้
ใกล้ข่อย
อ่ะอ่ะโอเคโอเคโอเคไปพี่น้องเลย อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องไอ้บ่เตียงก็สิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะก็สิขอออกเดินทางก่อนพ่อแม่พี่น้องบัดนี้เติมน้ำเมือกน้ำมันก็ไปลุยต่อเต็มเอ็ดเงียดคือเก่ารถบ่เตียงพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ อ่าหลายคู่หลายคนพ่อแม่พี่น้องเลยอ่าสมทบกันไปเดินทางก่อนต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดชูคู่ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิป จนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาด้วยพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้บ่เตียงก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้องเบิดชูคู่ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะเข้ามาเป็นกำลังใจให้บ่เตียงในทีมงานเด้อพี่น้องเนาะไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย